ครับสวัสดีครับจากร้าน 12 ดีไซน์แม่โจ้ครับ ตอนนี้เรากำลังให้ช่าง 2 คนกำลังติดตั้งป้ายไวนิลบนหลังคาครับผม ความยาวของป้ายไวนิล 4 เมตร 70 คูณ 4 เมตรครับ เนี่ยครับบรรยากาศโดยรอบ ขั้นตอนก็คือเราไปติดข้างบนก่อนนะครับ ยิง สกรูติด แล้วก็หย่อนไวนิลลงมาครับ แต่ตอนนี้มันมีปัญหาก็คือตัวโลโก้มันแหว่งไปนิดนึง <laughs> เดี๋ยวช่างกำลังแก้ไขครับผม ให้โลโก้มัน ไม่ขาดไปจากหลังคาครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ จากร้าน 12 ดีไซน์แม่โจ้ ID Line 12 DESIGN หรือโทร 0800011585 ครับผม